ถึงเรื่องอะไร เรื่องของแม่กับลูก
พระโพธิสัตว์ที่โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ก็ต้องนึกถึงความเป็นผู้สัตว์
นึกถึงความเมตตากรุณาครับผม
ถ้านึกถึงกวนอิมโพสักใช่ไหมคะความเมตตากรุณาค่ะที่ท่าน ให้กับสรรพสัตว์แล้วก็มนุษย์ ค่ะปวงมนุษย์แล้วก็ปวงสรรพสัตว์ค่ะ
ความดีของท่าน ท่านเป็นโพธิสัตว์ที่มาโปรดสัตว์โปรดคน และท่านเป็นองค์ที่ ยังไงอ่ะความดีแล้วก็ความงดงามของท่านน่ะกล่าวไม่หมดไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบ มันเปรียบเทียบไม่ได้เลย
นึกถึงกวงซืออิมผูสัตว์
ท่านคือมีจิตเมตตาสูง
จิตเมตตา
จิตเมตตาแล้วโปรดสัตว์ทั่ว
ขออะไรก็ได้สมหวังปรารถนาเราอย่างเงี้ยค่ะ
พระกวนอิมเอาตามหนังสือแล้วตามแบบความรู้สึกถ้าเรานึกถึงพระกวนอิมเราก็นึกถึงพระเมตตาก่อน ก็ท่านก็มีแบบเหมือนกับความดีปฏิบัติตามหลักศาสนาพุทธปฏิบัติตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระเมตตาหมายความว่า ถ้าใครขออธิษฐานขอความช่วยหรืออย่างเงี้ยค่ะก็ท่านก็จะดลบันดาลให้มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆเงี้ยค่ะ
叫做观世音菩萨，救苦救难，救每界众生往生极乐世界。
ความเมตตาของท่านค่ะ
เมตตา ความเมตตาของท่าน และความที่ท่านโปรดมนุษย์ เราก็ต้องเอาอย่างถึงว่าเดินทางนี้ ฝึกให้เรารู้ว่า เราทำได้เหมือนกันมนุษย์คือมีพอซักซิมอ่ะ มีจิตเมตตาอันดีงาม
ก็ต้องนึกถึงความเป็นผู้สัตว์สิ
เป็น พระโพธิสัตว์ที่โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นโรคพ้นภัยนะครับเป็นการที่ว่าเราตั้งใจ การที่บูชา น้อมนำพระนามของท่าน มาท่องบริกรรมนำมอกวนอิมพอศักดิ์แล้วก็จะสำลิดผลจะเกิดผลในสิ่งที่ดีงามแล้วก็อย่างหนึ่งขัดเกลาจิตใจให้เรา ได้ มีความ วิริยะอุตสาหะ แล้วจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้
นึกถึงความฉ่ำเย็นนึกถึง น้ำทิพย์ ที่เวลาที่ไหนมีความทุกข์ร้อน น้ำทิพย์นี้ก็ไปถึงทำให้เกิดความทุกข์หายไปแล้วก็มีความสุขใจ แล้วก็ นึกถึง ความหวัง นึกถึงความหวังที่ ในใจของคนที่ศรัทธาท่านแล้ว รักท่านจริงๆแล้วก็ นึกถึงความรักของท่านตรงนั้น
กวนอิมก็ผงพิ้งไง ใช่ไหม สิ่งที่เขาตั้งปณิธานในกวนอิมอ่ะ แล้วก็ไต่บุฉ่ำเนี้ยใช่เลยใช่ไหมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใช่ไหม แล้วก็ ในไต่บุฉ่ำเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้ว6ภูมิ ถ้าท่านไปที่ไหนที่นั่นก็ คือสรรพสัตว์ในภูมินั้นก็สามารถหลุดพ้นได้ใช่ไหม ถ้าลงไปในนรก สัตว์นรกก็ได้หลุดพ้นได้รับธรรมใช่ไหม ก็ในความหมายนะมันก็มีแค่6ภูมิ ก็ทุกภูมิก็ถ้าท่านอยู่ไปที่ไหนที่นั่นก็ได้รับความสุข
นึกถึงความเมตตากรุณาครับผม ความเมตตากรุณาที่ เป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงมีต่อเวไนยสัตว์ทั้งหลาย และก็นึกถึงความรักความอบอุ่น
เรื่องของแม่กับลูก พระกวนอิมก็เหมือนแม่เปรียบเหมือน แม่แล้วก็เราก็เหมือนลูกที่ท่านคอยปกปักคอยดูแลเรามาตลอด และท่านมีเมตตามีกรุณามุทิตาอุเบกขา ประกอบด้วยพรหมวิหารที่เหมือนแม่มีต่อลูก ไม่หวังผลตอบแทน
ถ้าผมนะครับนึกถึงพระ โพธิสัตว์กวนอิมผมก็นึกถึงความเมตตาที่ท่านช่วยเหลือสรรพสัตว์หรือการโปรดสัตว์ของท่าน ท่านไม่แบ่งแยกชนชั้นอยู่แล้วคือท่านช่วยหมด เพราะว่าชื่อของท่านคำว่ากวน คือการเพ่ง คือการมอง และคำว่ากวนซืออิมคือการเพ่งมองโลก ครับคำว่าอโลกิเตศวรคือการเพ่งดูโลกเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ครับ
ในตัวซือเฮียเองนะครับนะถ้าจะนึกถึงองค์พระอวโลกิเตศวรก็จะนึกถึงสิ่งที่เราเคย ได้ทำประกอบพิธีนะนั่นก็คือพิธีโยคะตันตระหรือพิธีเอี่ยมข้าว ซึ่งหนึ่งในนั้นเราจะได้เห็นว่า ตรงหน้าแรกของหนังสือเอี่ยมข้าวเนี่ยจะมีองค์พระอวโลกิเตศวรเนี่ยซึ่งท่านได้เนรมิตกายของท่านเป็นเปรตตนหนึ่งเพื่อไปโปรดพระอานนท์นะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะพูดถึงของท่านโดยแท้จริงก็คือเป็นการโปรดเวไนยสัตว์ทั้ง6ภูมิซึ่งเราจะทราบถึงไม่ว่าจะเป็นการโปรด เทวดา มนุษย์คนผีเปรต อสุรกายพวกนี้ล้วนแต่ว่าได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ทั้งหมด ดังนั้นสิ่งที่เราจะนึกถึงของท่าน คือปณิธานอันแรกเลยก็คือเราจะได้ยินคำว่ากวนอิมโปรดคนเป็นตีจังอ้วงโปรดคนตายดังนั้นเนี่ยสองพระองค์เนี่ยถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่เปรียบล้นด้วยปณิธานอันแรงกล้าซึ่งท่านเคยตรัสบอกว่าถ้าตราบใดมวล เวไนยสัตว์ยังไม่พ้นทุกข์เนี่ยท่านก็จะไม่ได้เป็น บรรลุเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นท่านก็เลยอยู่โปรดมนุษย์ เวลาท่านจะไปโปรดเด็ก ท่านก็จะเนรมิตกายของท่านเป็นเด็ก จะไปโปรดคนแก่ก็จะเป็นคนแก่ แต่ถ้าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยที่เราจะเห็นหลายๆปางเนี่ยก็ล้วนแต่ว่าจะไปโปรดใครก็ให้มันสมกับภูมิที่คนเหล่านั้นจะรับได้ ถ้าเราไปโปรดเด็กแต่เรา เนรมิตเป็นเปรตเป็นผีเป็นอสุระเด็กก็จะเกิดความกลัว ดังนั้น การที่จะไปโปรดใครหรือการที่จะไปให้ บุญให้ทานกับใครเนี่ยท่านก็จะดูคนเป็นหลัก เราก็ถือว่าองค์พระอวโลกิเตศวรก็ถือว่าเป็นผู้ที่ เปี่ยมล้นด้วยเมตตากรุณา แล้วก็ ให้คุณธรรมกับเราเยอะมากนะครับ